สวัสดีครับพีเพนะครับพีเพจะมารีวิวแชร์ประสบการณ์หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับมือถืองบ 1,599 บาท กับเจ้าตัว MEIZU MBlu 21 กับมือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มในปี 2025 ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.8 นิ้ว หน้าจอ IPS LCD พร้อมกับตัวนี้ refresh ให้มาถึง 90 Hz touch กดบอกเลยว่าง่ายจริงครับ แล้วก็สู้แสงตัวนี้ถือว่าสู้แสงได้ดีพอสมควร พร้อมกับแรม4 กิกบวกเพิ่ม4 กิกกับรุ่น base model คือความจุ 64 กิกตัวนี้ถือว่าเพียงพอมาก พร้อมกับตัวนี้แบตให้มา 4,900 นะผมมิลลิแอมพร้อมกับตัวชาร์จเร็ว 10 วัตต์ ตัวนี้เป็น Android 14 ด้วย สามารถทำการแบ่งหน้าจอของตัวเครื่องได้ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงสำหรับงบ 1,590 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับ ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะเรียกว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมากับประสบการณ์ที่พี่เจอกับตัว MEIZU MBlu 21 ครับ มาดูก่อนว่าตัว body ในการดีไซน์มีความสวยงามมากน้อยผมเพียงใดนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า MEIZU ทำตัวนี้ออกมาได้อย่างเพียงพอมาก พร้อมกับตัวเครื่องให้มาถือว่าตัวนี้ไม่เกิน2กรัมดีมากครับกำลังตัวนี้ให้มา 196 กรัมผมกับความหนาของตัวเครื่องให้มา 9.35 มิลลิเมตรถือว่าในการจับสับพีนะ ถือว่าจับง่ายครับผมตัวนี้พร้อมกับดีไซน์ของฝาหลังมีความสวยงามจริงครับ นี่อันนี้คือตัวโมเดลกล้องแล้วก็มีไฟแฝงผมตัวนี้นะครับ นี่ ถือว่าดีพอสมควรกล้องหลังผมให้มาเป็นกล้องหลังในการถ่ายที่ 13 ล้าน พร้อมกับกล้องหน้าให้มาแบบเจาะรูคือ 8 ล้าน ถือว่าสเปคให้เรามาเพียงพอ พร้อมกับตัว CPU ตัวนี้ให้มา Unisoc T606 Octa Core GPU Mali G57 นะผมตัวนี้มุมมองพีนะก็ถือว่าให้มาเพียงพอจริงครับ กับงบ 1,590 บาท พร้อมกับลำโพง 1 ตัว ลำโพง 2 ตัว แล้วก็มีรูหูฟัง 3.5 ให้เราเพียบพร้อม ถือว่าดีไซน์ก็มีความสวยงามตามแบบของเจ้าตัว MEIZU MBlu 21 เลยนะครับ ผมตัวนี้นะ นี่อันนี้คือดีไซน์ผม ซึ่งเก็บ detail ในการออกแบบดีมากอะงานประกอบบอกเลยว่าคุ้มมากงบ 1,590 บาทนะครับ นี่ พี่รู้สึกว่าตัวนี้ทำออกมา perfect มาก ด้านข้างผมตัวนี้จะมีปุ่มที่สามารถทำการสแกนมือหรือว่าปุ่ม power ตัวนี้มีให้เรามาเพียบพร้อมนะครับ ก็ถือว่าอันนี้ขอชื่นชมครับว่าดีจริงครับ <laughs> อันนี้ดีครับผมบอกเลยว่าพี่ชอบมากกับตัวนี้คือฟังก์ชันทุกอย่างคือครบ และผมชอบคือสามารถทำการแบ่งหน้าจอผมนี่ครับ ด้านล่างด้านบนหรือว่าซ้ายขวาของตัวเครื่อง สามารถรองรับในการใช้งานทั้งตัวแนวตั้งแล้วก็แนวนอน ถือว่า Meizu ทำออกมาได้อย่าง perfect มากกับตัวนี้ เช่นพี่ทำการแบ่งหน้าจอผมตัวนี้เห็นไหมนี่ คือมันสามารถ support ในการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆสำหรับพี่นะมุมมองถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มากครับนี่มาดูว่า UI ของการตั้งค่าเป็นอย่างไร ซึ่งพี่ใช้งานมารู้สึกว่า UI แล้วก็ support ภาษาไทยได้อย่างง่ายดายจริงครับนี่แบตก็ถือว่า 1 วันเพียงพอมากนะครับนี่อันนี้แอปพลิเคชันนะครับผมตัวนี้นะนี่ครับผมสามารถโค้ดแอปพลิเคชันได้ด้วย ถือว่าเป็น Android 14 เวอร์ชันเต็ม คือหาได้ยากนะ กับมือถืองบ 1,590 บาท แต่ได้ตัวที่เป็นแบบว่ามือถือที่เป็น Android เวอร์ชันเต็มออกมาแบบนี้ สามารถรองรับ Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 จับสัญญาณดีมาก ขาดเราเตอร์อยู่ไกลนะ ตัวนี้ย่อยังจับสัญญาณได้ดีผมแล้วก็ support ตัวนี้เป็นตัวใช้ Hotspot ก็สามารถใช้ Hotspot ได้ ถือว่าทำออกมา perfect มาก อันนี้ขอชื่นชมนะครับ นี่ คือ UI ต่างๆผมมันดูง่ายดายมากตัวนี้ทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ นี่ครับผมในการกดในการ touch ถือว่าง่ายดายพอสมควรนะครับผมตัวนี้นะครับ มีความเลื่อนไหลของตัวเครื่องแรม4 กิกบวกเพิ่ม4 กิกกับ Android เวอร์ชัน14 นะผมตัวนี้นะ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็ผมตัวนี้สามารถทำการปรับตัว frame rate ของหน้าจอหรือว่าตัวนี่ครับผมนี่อัตรา refresh rate นะครับแล้วก็ไปที่คำว่าการตั้งค่านะครับผมตรงนี้แล้วก็คำว่าการแสดงผลของจอนะครับ แล้วก็นี่ผมตั้งค่าอัตรา refresh rate ของหน้าจอปรับเป็น 60 90 ส่วนตัว P ปรับเป็น 90 ก็ถือว่ามีความไหลลื่นจริงครับ ตัวนี้หลังจาก P ทำการใช้งานมารู้สึกว่าเป็นมือที่ support ได้ง่าย แอปธนาคารก็ถือว่า support ได้ง่ายจริงครับ มาดูว่าในส่วนของกล้องจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่ง P ก็สัมผัสกับเมนูของตัวกล้องมา รู้สึกว่าสีสันของตัวกล้องมีความสวยงามจริงครับ ในการกดในการจับโฟกัส ถือว่าตัวนี้จับโฟกัสออกมาได้ดีพอสมควรกับกล้องหลัง 13 ล้านให้เรามานะครับ นี่อันนี้สีสันนะครับ พี่ก็ไปถ่ายมาให้ผมให้ดูนะครับ ก็ถือว่าเก็บ skin tone เก็บสีสันออกมาทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง 8 ล้านบอกว่ากล้องหน้าคุณภาพตัวนี้ถือว่าให้เรามาดีจริงอันนี้ขอชื่นชมครับ บอกเลยว่ากล้องหน้าให้มาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมสับตัวกล้องหน้านะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องก็มีให้เราครบนะครับผมตัวนี้เรียบร้อยแล้วผมมีเคสด้วยนะครับ ถือว่าใส่ใจในการให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก แล้วก็เป็นบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 นะครับตัวนี้แล้วก็มี Voice LTE ด้วยในการสนทนาตัวนี้ให้เรามาจัดเต็มจริงครับ ผมสเปคบอกเลยว่าตัวนี้จบครบแน่นอนนะครับ นี่ UI มันมีความคมชัดของรูปภาพอะรู้สึกว่าตัวนี้ทำออกมาได้อย่าง perfect มาก มีการบันทึกภาพและเสียง มี QR code แล้วก็มีอย่างอื่นผมมีตัวถ่ายกลางคืนด้วยให้เรานะครับ ถือว่าเพียงพอผมสับมุมมองพีถือว่าใช้งานมาโอเคมาก มาดูว่าลำโพง 2 ตัวเสียงจะเป็นไงบ้างนะครับผมตัวนี้นะ ผมก็ปรับเสียงเป็นสูงสุดเลยนะครับ
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาก็ถือว่าเหมาะสมครับ กับมือถืองบเรทราคา 1,500 บาท ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรจริงครับสำหรับ CPU ตัวนี้ผมกับการเล่นเกมนะครับ ก็แนะนำว่าทุกเกมให้ปรับต่ำๆนะครับผมตัวนี้เช่นเกม ROV เนี่ยพี่ก็ปรับประมาณต่ำๆแล้วพี่ก็เปิด 30 เฟรม 60 เฟรมก็เล่นได้ผมตัวนี้ ถือว่ามีความ smooth นะหน้าจอถือว่าใหญ่ผมในการจับเล่นเกม ถือว่าเพียงพอที่ผมเกมตัว Free Fire พี่ปรับเป็นต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอ PUBG ก็ลื่นไหลต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้เกม Genshin Impact พี่ก็ปรับต่ำๆก็ถือว่าใช้งานได้โอเค เล่นเกมก็อาจจะประมาณแบบต่ำๆหรือว่าเกรดที่แบบอยู่ระดับที่แบบว่าประมาณพอใช้งานได้ผมส่วนตัวพี่ก็ใช้งานมาก็ถือว่าโอเค เกินคุ้มมากสำหรับงบเรท 1,590 บาท ทุกอย่างคือ perfect จริงครับ คือเอาใครหามือที่คุ้มตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากพร้อมว่าดีไซน์มันสวย ทุกอย่างคือ perfect มากกับงบตัวนี้ 1,590 บาท พี่จะขอแนบลิงก์นะ ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้เสาร์นี้ขอบคุณครับอยู่ที่ตะกร้าสินค้านะครับ